ก็พูดง่ายๆว่านะจ๊ะ เรื่องใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญรักษาใจของเราให้ดีมีสติ ให้เข้มแข็ง มีโยมคนหนึ่งเมื่อตอนเย็นก็มาถามอาตมาว่าหนูผมนั่งกรรมฐานมาตั้งนานนานก็ไม่ค่อยจะเข้าจะได้สมาธิเท่าไหร่เลย นะสมาธิไม่ค่อยรวมตัวเป็นหนึ่งอะไรเงี้ย ฉันก็บอกเขาว่า คนเราเนี่ยก็เหมือนนักวิ่ง นักวิ่งรู้จักนักวิ่งไหม นักวิ่งก็คือนักวิ่งนักกรีฑา เวลาคนจะวิ่งมันก็ต้องวอร์มร่างกายก่อน อยู่ดีๆโยมลองไม่เชื่อโยมไม่เคยวิ่งลองเป็นปีบัตรจะวิ่งสัก100 เมตรให้ได้10 วินาที100 เมตรเอาแค่10 วินาทีไม่ต้องถึง10 วินาที5 วินาทีเอา100 เมตร ฉีกหมดทั้งร่างกายนะเอ็นเอินฉีกหมด ฉันใดก็ฉันนั้นจิตเรามันก็เหมือนกัน ถ้าเราฟุ้งซ่านทั้งวันทั้งคืน บัดเราจะให้มันสงบเนี่ยแค่5 นาที10 นาทีมันก็ไม่ได้ นะนี่เรื่องจริงเราจะต้องวอร์มใจของเราด้วยการภาวนาทั้งวันทั้งคืน ตื่นมาตอนเช้านะตื่นมาตอนเช้าสมัยฉันเป็นเณรนี่นะ ตื่นมาตอนเช้านะ ท่านก็ทำไม่ไหวเท่ากับหลวงพ่อหรอกหลวงพ่อท่านของหลวงพ่อฤาษีดำท่านจะตื่นมาตี นอน 2 ทุ่มตื่นตี 2นั่งภาวนาจนถึงตี 4แผ่เมตตาตอนตี 4พอหลังจากตี 4ออกมาถึงตี 5ก็กวาดลานวัดทำความสะอาดเสนาสนะ6 โมงเช้าก็ออกโปรดเวไนยสัตว์ นะเมื่อโปรดเวไนยสัตว์ปุ๊บตลอดทั้งวันท่านก็ภาวนาเดินจงกรมทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้นะทำกิจของสงฆ์ นะเพลถ้าท่านฉันก็บางทีท่านก็ไม่ฉันนะยาวจนถึง5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็ทำวัด <coughs> ทำวัดกับหมู่คณะ เมื่อทำวัดกับหมู่คณะทำความสะอาดเสร็จ2 ทุ่มนะก่อน2 ทุ่ม1 ทุ่มท่านก็ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระและภาวนา พอภาวนาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จำวัดของท่านก็อยู่ในท่าสีหไสยาสน์ นะแล้วก็ภาวนาจับลมหายใจพุทโธ พุทโธพุทโธจนหลับไป นะจนหลับในฌาน ตื่นมาทีก็ตี 2ไปอัตโนมัตินะโยมนะมันจะคือสมัยอาตมาทำอย่างท่านนะแรกๆมันฝืนกับร่างกายของเราร่างกายเรามันแบบนอนแบบโอ้โหตื่นมา6 โมง 7 โมงอย่างเงี้ย มันก็ฝืนอ่ะ พอเราทำนะมันมีสปริงที่หลังเลยพอตี 2ปุ๊บมันเด้งปึ้งขึ้นมาเองเลย เรามันแปลกนะนี่เรื่องจริงจิตเรามันแปลกนะมันเด้งมาเป๊ะเลยนะตี 2เป๊ะเลยเด้งมาพอเด้งมาปุ๊บเราก็ อาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดร่างกายเสร็จเข้ามาห่มจีวรสวดมนต์ไหว้พระพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะก็นั่งกรรมฐานจนถึงตี 4นะนั่งกรรมฐานถึงตี 4แผ่เมตตาพอแผ่เมตตาตอนตี 4เสร็จปุ๊บนะก็ออกมาทำความสะอาดเสนาสนะกวาดวานวัดทำเรือนโพอะไรก็ตามไป นะนี่คือเรื่องจริง นี่เขาเรียกว่าขั้นอุกฤษนะขั้นยิ่งยวดแต่เพื่อปฏิบัติธรรมขั้นยิ่งยวด เชื่อไหมใครที่ทำได้อย่างนี้เนี่ยโยมเอ้ยไม่วันสองวันสามวันน่ะ ไม่ถึง 2-3 วัน ถ้าเราสะสมปัญญามาดีพอแล้วหมายถึง เราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มาพอสมควรแล้วเนี่ย รู้หลักการของการทำสมาธิรู้จัก ว่าเราจะทำยังไงกำจัดนิวรณ์5ประการได้ยังไงเนี่ยคือมีปัญญามากๆเนี่ย ไม่ถึง3วันก็ได้ นะจ๊ะได้แน่นอนได้ฌานแน่นอน ให้เรามีเวลามาวัดมั่งนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีดำท่านบอกท่านมีลูกศิษย์นะลำดับขั้นของลูกศิษย์ท่านบอกว่าลูกศิษย์ชั้นดีของฉันก็คือ จะได้มาอยู่วัด2วัน3คืนชั้นเลวก็คือชั้นกลางนะนี่คือชั้นเลวผิดชั้นกลางนะชั้นกลาง หมายถึงว่าดีขึ้นมาหน่อยนึงก็อยู่วัดได้7วัน6คืนแต่ชั้นดีสุดของลูกศิษย์ของฉันชั้นดีสุดก็คืออยู่ได้10วัน เห็นไหมต้องมาอยู่วัดนะจ๊ะ การที่เรามาสร้างบุญบารมีการที่เรามาเคลียร์ชีวิตเนี่ยอย่าคิดว่าการทำมาหาอาชีพหามาหากินของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างเดียวไม่ใช่ ถ้าโยมโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กมาเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กขึ้นมาสิ่งสำคัญของชีวิตของเราคืออะไรจะต้องให้ได้เกรดดีๆจริงไหม เด็กตั้งแต่เด็กมาสังเกตเถอะต้องได้เกรดดีๆให้พ่อให้แม่ คือนั่นคือเป้าหมายของเด็ก แต่เป้าหมายของคนที่ จบการศึกษาเป้าหมายคืออะไรให้ได้งานดีๆจริงไหม ให้ได้งานดีๆ เป้าหมายของงานดีๆคืออะไรให้ได้เงินดีๆให้ได้เงินมากๆจริงไหมจ๊ะนะ เป้าหมายของการให้ได้เงินมากๆเงินดีๆคืออะไร อยากมีคู่ครองดีๆ <laughs> มาร่วมใช้ตังค์มั่ง จริงไหม แต่ถ้าบางคนอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ พอมีคู่ครองดีๆหนึ่งจะมีอะไรบ้างมีบ้านมีรถ มีบ้านดีๆหลังใหญ่ๆโตๆไม่อายใคร มีบ้านดีๆมีรถดีๆอยากมีคู่ครองดีๆมีบ้านดีๆมีรถดีๆก็อยากจะมี พยานรักออกมาลูก ออกมาวิ่งเล่นให้มันสนุกสนานซุกซนเขาก็มีเราก็มีคนข้างบ้านก็มีข้างนี้ก็มี น้องชายน้องฉันก็มีพี่ฉันก็มีมีกันหมด เราไม่มีไม่ได้หาเราไม่มีน้ำยาว่างั้น ก็ต้องมีกับเขามั่ง เมื่อเรามีแล้วเนี่ย นะ มีลูกแล้ว คนหนึ่งไม่พอสองคนไม่พอกลัวมันไม่มีเพื่อน งานนี้กะว่ามันจะได้เตะทีมฟุตบอลหนึ่ง <laughs> นะเอามันได้เยอะหน่อยอย่างเงี้ย คนมีกระตังนะ ก็จะเอาเยอะๆ แต่ถ้าคนไม่มีกระตังก็สักสองคนก็พอแก่ตัวมามันจะได้เลี้ยง นะคือพูดง่ายๆว่าบางคนมันก็ คิดนะคิดทุกอย่าง แต่ถามหน่อยเถอะว่าในตลอดทางที่มาในที่อาตมาพูดมามีใครที่จะเป็นเป๊ะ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 อย่างนี้มั่ง ไม่มี บางคนเกรดไม่ดีได้งานไม่ดี บางคนได้งานไม่ดีก็ได้เงินไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะพอยาไส้พอได้งานไม่ดีเบื่อชีวิตเซ็งกินเหล้าเครียด <laughs> นะดันเมา ก็ดันไปได้เมีย <laughs> มาจากไหนว่าเมียเนี่ย <laughs> ก็มีพอได้เมียมาปุ๊บลูกออกมาดันลูกนิสัยไม่ดีติดเหล้าติดยาเล่นติดเพื่อนติดเกมมั่งอะไรมั่งสารพัดวุ่นวะวุ่นวาย ชีวิตคนเรามันมีสองหน้านะด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอนไม่มีโยมเอ้ย ใครคิดว่าชีวิตเองจะต้องไปอย่างนี้ตลอดบางคนมีเงินมากมายมหาศาลเกิดมาก็อยู่บนกองเงินกองทองแต่ชีวิตเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์ถึงขนาดนี้นะโยมนะ ก็เลยบอกว่ามีอะไรที่เที่ยงแท้ ความทะยานอยากของเราเนี่ยมันไม่สิ้นสุดนะโยมนะ ความทะยานอยากของเรามัน โอ้ยมากมายถาโถม อะไรเราที่จะเที่ยงแท้อะไรที่จะมีประโยชน์ถึงที่สุดอะไรเราที่เป็นหนทางที่แท้จริงของชีวิต เราไปคิดมาให้ดี ไปตรองมาให้ดี ไปพิจารณาให้ดีว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเก็บมาทำไมเงินเยอะๆทำทำไมประกันชีวิต เราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเรายังหาคำตอบไม่ได้ เราก็จะเหมือนเรือ ที่ไม่มีหางเสือ ลอยเคว้งคว้างอยู่บน ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เวียนว่ายตายเกิดดำผุดดำว่ายไป ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น น้ำตาของเราที่มันไหลริน เปรียบดังมหาสมุทรสี่มหาสมุทรรวมกันก็มีปานเท่าน้ำตาเราที่ทางร้องไห้ไปแล้วนะโยมนะ นี่คือเรื่องจริง ที่อาตมาพูดอยู่นี่ ในพุทธศาสนาเขาเรียกว่า นะเรียกว่าโสรสายานเป็นญาณที่ทำให้อาสวัคยานนั่นเป็นญาณที่ทำให้เราตัดกิเลสนี่คือการพิจารณา เวลาที่เราใครก็ตามบอกเรามาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด การประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือสมถะและวิปัสสนา การที่อาตมาเอามาจำแนกแจกความให้โยมฟังเนี่ย ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย นั่นเขาเรียกวิปัสสนาญาณ หลับตาแล้วคิดอย่างที่อาตมาบอกไปเมื่อกี้คิดไปเรื่อยๆทำความเข้าใจกับใจของเราเนี่ยว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน มีใครรู้บ้าง คนที่เขารู้คนที่เขาประพฤติปฏิบัติธรรมเขาก็จะรู้ ว่าถ้าเขาเชื่อตามครูบาอาจารย์ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ เชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาก็จะมีคติแปลว่าทางไปที่ดี อย่างแน่นอน สุขโตก็แปลว่าผู้ไปแล้วด้วยดีคือพระพุทธเจ้า ไปพิจารณาให้ดีพิจารณาที่อาตมาบอกนี่คือวิปัสสนาญาณนี่คือการปฏิบัติธรรม หลับตานั่งคิดไปพิจารณาไปหาเหตุผลหาความจริงงัดเอาความรู้ที่ตัวเองเคยเรียนมาทั้งหมดที่เคยได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดเอามาพิจารณา ในใจของเรา เหมือนเราอธิบายให้เด็กคนหนึ่งฟังเด็กที่มันโง่ๆคือใจของเรานี่แหละที่มันโง่เนี่ย นะเด็กที่มันแบบไร้เดียงสาจิตของเราก็มันก็ไร้เดียงสาแต่บางทีมันก็แกมโกง นะ บางทีมันก็เกินเด็กไอ้จิตดวงเนี้ยไอ้จิตนี้คือเด็กเราอธิบายเหมือนเราเป็นครูเนี่ยอธิบายให้มันฟัง แต่ก่อนที่เราจะอธิบายให้มันฟังเนี่ยเราต้องให้เขานั่งนิ่งๆแล้วมาเอาเชือกเนี่ยมัดเขาไว้ การที่เอาเชือกมัดเขาไว้ก็คือการเจริญสติ การภาวนา ไม่งั้นแล้วมันก็วิ่งไปวิ่งมากว่าจะสอนมันได้ก็มันไม่เข้าใจหรอก อธิบายให้เขาฟังไป เอาความจริงเอาความจริงอย่างเดียวเอาความจริง เอาปัญญาญาณของเรา ที่เราเรียนสะสมมาทั้งหมดพิจารณาเข้าไป แล้วเราก็จะสามารถ อธิบายให้เขาฟังและเขาก็จะเชื่อเรา ไอ้เมื่อจิตหรือเด็กคนนี้เชื่อเราเมื่อไหร่ นั่นแหละนะ ความที่เขาเรียกว่าอริยมรรคอริยผลมันก็จะบังเกิดขึ้นแก่ใจของเรา การบรรลุธรรมนั่นเอง เมื่อจิตของเราเชื่อนะเมื่อจิตของเราเชื่อ เราก็จะบรรลุธรรมนะโยมนะ แต่ตอนนี้จิตของเราไม่เชื่อเอาสังเกตสิ แค่ศีลห้าแค่นี้แหละ ยุงมาแล้ววุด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 มา พ่อจะตบสักทีนึง <laughs> พ่อจะยิงมันสักทีนึงเอามันสักทีไหนจะพรุ่งนี้ไปต่อใหม่อย่างเงี้ย ถ้ามันเชื่อจริงมันจะไม่ทำใช่ไหม จริงหรือเปล่า คนเราบางคนนะโยมนะอยู่กับอาตมามาตั้งนานนานพอบัตรจะหลุดจะหลุดนะโยมเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่มากันเต็มนะ จริงไหมวจีทุจริตมากันเต็ม บางทีเนี่ยโอ้โหจะด่าใครจะตีเขาจนได้อย่าเอาไม้ฟาดหัวจนแตกได้นะ ประทุษร้ายกันนะด้วยมือด้วยไม้ด้วยอาวุธด้วยอะไรกันได้ทุกรูปแบบนั่นเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะจิตมันยังไม่เชื่อ จิตยังไม่เข้าถึงอริยมรรค แต่ถ้าจิตมันเชื่อเมื่อไหร่เนี่ย การผิดศีลของเราก็จะไม่บังเกิดขึ้นกับเราเลย นี่คือความเป็นอริยเจ้า นะจ๊ะ การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ นะการให้ทานทั้งหมดก็เหตุผลนี่แหละก็คือให้ใจของเราเนี่ยมันสงบ จากข้าศึกคือกิเลส เมื่อจิตมันสงบสมาธิมันก็เกิด เมื่อสมาธิเกิด ปัญญามันก็เกิด เมื่อปัญญามันเกิดมันก็จะพิจารณาปัดประหาร ความชั่วที่อยู่ในใจของเราให้หมดสิ้นไปนะจ๊ะไงก็ ฝากเอาไว้เรื่องกรรมฐานนะเรื่องกรรมฐาน อยู่ยังไงอยู่ให้เป็นประโยชน์ อยู่ยังไงอยู่ให้เราเนี่ย ค่าของชีวิตในใจของอาตมาก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้ลมหายใจของข้าพเจ้า มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ มีประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่าตัวของข้าพเจ้าเองให้เราบอกอย่างในใจของเราอย่างเงี้ยนะเพราะตัวของข้าพเจ้าเองเห็นแล้วว่า ตัวของข้าพเจ้านี้เนี่ย ได้เข้ามาในธรรมของพระพุทธเจ้า และได้เข้าใจในธรรมของพระเจ้า ถึงจุดหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่า ขันธ์ห้าร่างกายและโลกนี้ไม่มีแก่นสารไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์สุดท้ายแล้วมันก็เสื่อมสลายไปในที่สุด ไม่มีตัวไม่มีตน ตัวข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าได้รู้ตรงเหตุนี้แล้วข้าพเจ้าก็เห็นเพื่อนผองน้องพี่ที่เดินทางมาร่วม ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามทุกดวงจิต ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาเหล่านั้นยังอยู่ในอวิชชาคือความมืดอยู่ ยังอยู่ในความสงสัย ยังอยู่ในความอุปทานยังอยู่ในตัณหาความทะยานอยากยังมีกิเลสที่ ร้อยลัดใจอยู่ ข้าพเจ้า เห็นอย่างนั้นแล้วข้าพเจ้า รู้สึกสงสารเสียเหลือเกิน ข้าพเจ้าจึงใช้ลมหายใจนี้ของข้าพเจ้าเพื่อให้เป็นประโยชน์ที่สุด นะด้วยการกระทำเช่นไรก็ได้ ในบวรพุทธศาสนาช่วยเหลือพระศาสนาเพื่อที่จะทำให้ เพื่อนผองน้องพี่ของข้าพเจ้านั้นได้หมดทุกข์เช่นเดียวกับข้าพเจ้า คือพูดง่ายๆว่าข้าพเจ้านั้นจะทำลมหายใจของข้าพเจ้านั้นให้ มีประโยชน์ที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าจะกระทำได้ ถ้าผู้ใดก็ตามคิดเช่นนี้ทำเช่นนี้ได้ บอกได้คำเดียวว่าคนนั้นเนี่ยเกิดมาไม่เสียชาติเกิดและเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต เพราะชีวิตนั้นไม่ได้เห็นแก่ตัวไม่ได้ทำเพื่อตนเอง แต่ทำเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะรู้ว่าเราเนี่ยจะมีค่าขึ้นมาในชีวิตบางคนทุกข์ตรอมตมก็เพราะว่าไม่รู้หนทางของชีวิตบางคนคิดว่าชีวิตของตนนั้นไม่มีค่า แต่มาบอกได้คำเดียวว่า ไม่ต้องให้ใครมาเห็นค่าของเรา แต่อยู่ที่ว่าเราน่ะเห็นค่าของใครไหม เท่านั้นเอง และเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยมีประโยชน์ต่อบุคคลทั้งหลาย ใช้ลมหายใจของเราให้มีประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อมวลมนุษย์เพื่อเพื่อนร่วมโลกของเราผู้ที่เดินทางมากับเราทั้งทุกผู้ทุกคน ถ้าเราคิดเช่นนี้ได้ใจของเราจะมีความสุขอย่างถึงที่สุดใครพิจารณาเช่นนี้ได้นะโยมนะ ก็จะเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องที่มีเป็นมหาบุญเป็นมหากุศล